สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอดิสัน คาวานี่กองหน้าตัวเก๋าทีมชาติอุรุกวัยจะไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง หลังได้รับอนุญาตให้พักเพิ่มเป็นพิเศษตามการรายงานจาก The Atlantic สื่ออังกฤษ ดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปียังไม่ได้กลับมาที่อังกฤษหลังจากไปเล่นในศึกโคปาอเมริกาที่ประเทศบราซิล และเวลานี้อยู่กับครอบครัวที่อุรุกวัยหลังไม่ได้กลับบ้านมานาน สอง ปีเพราะการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยในช่วงที่มีการพูดคุยเรื่องต่อสัญญาทางสโมสรก็อนุญาตให้มีเวลาพักเพิ่มเป็นพิเศษ แน่นอนว่าคาวานี่จะไม่ได้ลงช่วยปีศาจแดงในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ และเมื่อกลับมายังแดนผู้ดีแล้วก็ต้องเรียกความฟิตอีกส่งผลให้กว่าจะคืนสนามได้คงต้องรอไปจนถึงเดือนกันยายนนี้เลย ขณะเดียวกันสื่ออังกฤษรายงานว่าอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วที่จะส่งเจดอนซานโชออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพบกับลีดแม้จะเพิ่งมาร่วมลงซ้อมกับทีมในสัปดาห์นี้หลังย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทก็ตาม ซานโชจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในแนวรุกร่วมกับเมสันกรีนวูด อองโตนี่มาซิยาวและบูโน่แฟร์นันด์ หลังทั้งคาวานี่ได้พักเพิ่มเป็นพิเศษและมาคารัชฟอร์ดเพิ่งผ่าตัดหัวไหล่ต้องพักถึงเดือนตุลาคมนี้ มาคารัชฟอร์ดกองหน้าวัยรุ่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาอัปเดตสถานการณ์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียด้วยตัวเองหลังเข้ารับการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บเรื้อรังที่หัวไหล่ไปเมื่อวันก่อน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกคำอวยพรที่ได้รับจากครอบครัวเพื่อนฝูงผู้คนรอบข้างรวมถึงแฟนบอลจากทั่วทุกมุมโลก ผมเข้ารับการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บเรื้อรังบริเวณหัวไหล่ตั้งแต่เมื่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมา ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องตามแก้ไขเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่ายังคงมีความรู้สึกเจ็บหลงเหลืออยู่นิดหน่อย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแผลจากการผ่าตัดแต่นอกเหนือจากนั้น รู้เลยว่าอาการที่เคยเรื้อรังกำลังหายไปจนหมดแล้วหวังว่าพวกคุณเองก็จะมีวันที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะ ตามที่หลายคนทราบอยู่แล้วว่าแรดฟอร์ดจะต้องลงเล่นฟุตบอลให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับฝืนทนอาการบาดเจ็บมานานติดต่อกันหลายเดือนฉะนั้นการผ่าตัดครั้งนี้จึงถือว่ามีความสำคัญต่อเจ้าตัวและสโมสรอย่างมาก ซึ่งหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งประมาณเดือนตุลาคม ปารีสแซงต์แชร์แมงตกเป็นข่าว วางแผนที่จะเซ็นสัญญาพอล ป็อกบา มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบฟรีเอเย่นต์เมื่อเจ้าตัวหมดสัญญากับปีศาจแดงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง สัญญาฉบับปัจจุบันของป็อกบากับแมนยูจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ โดยจนถึงเวลานี้ยังไม่มีความคืบหน้าในการหารือขยายสัญญาดังกล่าวออกไปแต่อย่างใด เดลิเมลระบุว่ามิโนไลโอล่าเอเย่นของป็อกบาได้เจรจาเบื้องต้นกับแปแชร์เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาภายใต้ดีลที่คาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่สถานการณ์ดังกล่าวได้เปลี่ยนไป เมื่อแปแชร์ยืนยันการคว้าตัวเลโอเนลเมสซี่อย่างเป็นทางการ รายงานชี้ว่าเมสซี่จะได้รับค่าเหนื่อยมูลค่ามหาศาลถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์ต่อปีทำให้พวกเขาต้องเจียดเงินในดีลของป็อกบาเพื่อไปเป็นค่าเหนื่อยของเมสซี่ วิกตอร์ ดิเดเลิฟสุดปลื้มได้เป็นกัปตันทีมชาติสวีเดนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและมีความภาคภูมิใจเสมอเวลาลงรับใช้ชาติ ทีมชาติสวีเดนประกาศแต่งตั้งให้วิกตอร์ ดิเดเลิฟปากหลังจอมแกร่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นกัปตันคนใหม่แทนอันเดสการควิชเมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา การควิชเป็นกัปตันทัพไวกิ้งในศึกยูโร สองพันยี่สิบ แม้ไม่ได้ลงสนามให้ทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยเซบาสเตียนลาเซนได้สวมปลอกแขนแทนช่วงลงเล่นยูโรแต่หลังจบทัวร์นาเมนต์อดีตกองกลางอาร์เซนอลก็ได้ประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติส่งผลให้ลินเดเลิฟได้รับช่วงต่อ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแต่ก็เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ด้วยตอนที่ผมโตมาผมมีความฝันเหมือนกับนักฟุตบอลดาวรุ่งคนอื่นที่จะได้เล่นให้กับทีมชาติสวีเดนทุกครั้งที่ผมได้สวมเสื้อสีน้ำเงินและเหลืองผมจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากกับการได้เป็นตัวแทนของประเทศ โดยที่ได้ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมมันยิ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับตัวผม ลินเดเลิฟวัย ยี่สิบเจ็ด ปีลงเล่นให้กับสวีเดนไปแล้ว สี่สิบห้า นัดทำไป สาม ประตูโดยติดธงครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก โดยนอกเหนือจากยูโร สองพันยี่สิบ แล้วยังอยู่ในทีมชุดทำศึกยูโร สองพันสิบหก และฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด อีกด้วย ดิมิทาเบอร์บาตอฟคอลัมนิสต์รับเชิญแห่งเบ็ดแฟร์กล้าฟันธงว่าแมนยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดของเขาจะก้าวมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวหลังจากเสริมผู้เล่นใหม่แบบหวือหวาในซัมเมอร์นี้เพื่อยกระดับศักยภาพ รองแชมป์เก่ามีแข้งหน้าใหม่เข้ามาสร้างสีสันอย่างเจรอนซานโชปีกดีกรีทีมชาติอังกฤษเซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกอย่างราเฟลวารานและโกประสบการณ์สูงอย่างทอมฮีตัน เมื่อบวกขุมกำลังที่นั่นอยู่แล้วในทุกตำแหน่งทำให้เบิร์ฟใส่ชื่อปีศาจแดงในฐานะทีมแย่งแชมป์กับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและเชลซีและคงไปยื้อตัดสินเอาในแมตช์ท้ายๆแมนยูไนเต็ดอยู่ในสถานะที่มั่นคงในการเป็นทีมท้าทายตำแหน่งแชมป์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ในซัมเมอร์นี้ ผมดีใจมากที่เห็นพวกเขาคว้าราเฟลวารานมาจากเรอัลมาดริดหมอนั่นดีกรีแชมป์ฟีฟ่าเวิลด์คัพแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก เขามีหัวจิตหัวใจของผู้ชนะและตลอดหลายปีหลังก็เล่นได้ดี ดังนั้นเขาคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมส่วนผมก็ปูเสื่อรอดูว่าเจ้านั่นจะลงหลักปักฐานกับทีมได้ดีแค่ไหนนับเป็นนักเตะที่คว้ามาเอาใจแฮร์รี่แม็กไกวร์ ส่วนเจดอนซานโชเป็นเพื่อนที่ดีกับนักเตะทีมชาติอังกฤษในขุมกำลังแมนยูอยู่แล้ว ซึ่งถือเป็นแต้มบุญเมื่อคุณย้ายเล่นให้กับสโมสรใหม่ หวังว่าความสัมพันธ์นั้นจะช่วยเขาตั้งหลักได้เร็วขึ้น เราทราบคุณภาพของหมอนั่นกันดี ทั้งเขายังเหลือขีดความสามารถให้เติบโตขึ้นก็หวังว่าจะเกิดใต้ชายคาแมนยูไนเต็ดหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเจดอนสามารถเติมเต็มศักยภาพได้ ผมมั่นใจว่าเขาจะช่วยผลักดันคนอื่นให้เค้นผลงานให้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดจาก Sky Sports เต็งหนึ่งถึงรองรองลงไปได้แก่แมนซิตี้ แปดต่อสิบสาม เชลซีเท่ากับลิเวอร์พูล ห้าต่อหนึ่ง แมนยูไนเต็ด สิบห้าต่อสอง อาร์เซนอล ห้าสิบต่อหนึ่ง และท็อตแนมฮอสเปอร์เท่ากับเลสเตอร์ที่ หกสิบหกต่อหนึ่ง เนมันยามาติดกองกลางประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศอย่างมั่นใจในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ทัพปีศาจแดงจะคว้าถ้วยแชมป์ได้อย่างจริงจังหลังห่างหายความสำเร็จมานานหลายปี สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อจริงๆก็คือแมนยูยกระดับทีมขึ้นสูงกว่าเดิมหลายเท่าแล้วสำหรับฤดูกาลใหม่นี้ อย่างที่ทุกคนทราบการแพ้ให้แก่คู่แข่งในนัดชิงยูโรปาลีกเป็นอะไรที่เจ็บปวดสุดๆและมันก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทีมเรายังดีไม่พอ ฉะนั้นจึงต้องเร่งพัฒนาจนกว่าจะแข็งแกร่งขึ้นในทุกด้าน ซึ่งความจริงเราก็พยายามทำแบบนั้นต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเมื่อวิเคราะห์จากปัจจัยหลายๆอย่างผมค่อนข้างมั่นใจว่าแมนยูดีพอที่จะลุ้นความสำเร็จได้ในทุกรายการที่ลงแข่งและจะยุติการรอคอยถ้วยแชมป์เอาไว้แค่นี้อย่างแน่นอน เป้าหมายของพวกเราคือการคว้าแชมป์มาตั้งแต่แรกสุดและก็แสดงให้คนทั้งโลกเห็นแล้วว่าขยับเข้าใกล้สิ่งเหล่านั้นมากขึ้นทุกปีแบบเป็นรูปธรรมซึ่งผมมีความสุขกับสถานการณ์ที่ว่ามานี้มากๆเลย สิ่งสำคัญคือนักเตะทุกคนเติบโตขึ้นผ่านประสบการณ์และการทำงานหนักร่วมกันในทุกๆวัน ฟอร์มการเล่นของทีมโดยรวมก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นตามไปด้วย เมื่อทุกอย่างลงตัวหมดแล้วแถมยังได้นักเตะระดับเวิลด์คลาสเข้ามาเสริมทัพตามเป้าจึงไม่แปลกที่จะคาดหวังถึงตำแหน่งแชมป์ได้ทันที เดลิเมลและเดอะมิลเลอร์สองสื่อของอังกฤษรายงานตรงกันว่าตอนนี้โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วว่ายังจะให้พอล ป็อกบาเป็น key man ของทีมในการสู้ศึกซีซั่นใหม่ต่อให้กำลังเสี่ยงจะเสียไปแบบฟรีๆก็ตามหลังจากจนถึงตอนนี้ป็อกบายังไม่ได้ต่อสัญญากับทีม โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะยังใช้งานพอล ป็อกบาในฐานะตัวหลักของทีมแม้ว่าเขาจะเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นก็ตาม ป็อกบาตกเป็นข่าวกับการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่เขายังไม่ยอมต่อสัญญาสักทีทั้งที่มันกำลังใกล้จะหมดอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแปแชร์มีแผนที่จะดึงเขาไปร่วมทัพ แถมมิโนไลโอล่าเอเย่นของป็อกบาก็คุยกับแปแชร์ไปบ้างเหมือนกัน จนทำให้ตอนนี้มันดูเหมือนว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่รู้ว่าลีโอเนลเมสซี่จะไม่ได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปแล้วนั้น แปแชร์ก็พักแผนเจรจากับป็อกบา แล้วหันไปทุ่มเทกับการไล่ล่าเมสซี่แบบสุดตัว ล่าสุดพวกเขาก็คว้าแข้งอาร์เจนตินมาเสริมแกร่งได้แล้ว แต่ในทางกลับกัน มันก็ทำให้ทีมดังของฝรั่งเศสไม่สามารถซื้อป็อกบาไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ได้ ทั้งนี้ตอนแรกหลายฝ่ายสงสัยเหมือนกันว่าแมนยูจะทำยังไงดีกับป็อกบา เพราะหากเขายังอยู่กับทีม แต่ไม่มีการต่อสัญญากันแล้วแล้วก็ ป็อกบาก็สามารถคุยเรื่องย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวล่วงหน้า กับทีมจากต่างแดนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้ตามกฎบอสแมน และมันจะกลายเป็นการทำให้แมนยูต้องเสียป็อกบาแบบฟรีๆเป็นครั้งที่สอง กระทั่งล่าสุดเดลิเมลกับเดอะมิเรอร์รายงานตรงกันว่าโซชา ตัดสินใจแล้วว่าจะยังให้ป็อกบาเป็นแกนหลักของทีมในการลงเล่นซีซั่นใหม่ ไม่ได้คิดที่จะขายเขาให้กับทีมอื่นในซัมเมอร์นี้ หรือดองยาวเจ้าตัว โดยมีการบอกด้วยว่าโซชา รู้สึกว่าดาวเตะชาวฝรั่งเศสยังทำงานหนักในการซ้อม และทุ่มเทให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างเต็มที่ ทั้งที่อนาคตของเขาอย่างเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ดาวิด เดเคอา ในด่านอาวุโสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวตั้งตัวตี นัดพวกพ้องมาร่วมทานอาหารค่ำที่ภัตตาคารกลางเมืองแมนเชสเตอร์ เพื่อสานสัมพันธ์คนในทีม อย่างไรก็ตามแข้งสเปนิชไม่ได้ขับรถหรูของตัวเองกลับบ้าน เนื่องจากทะเบียนขาดโดนหลวงล็อกล้อ รายงานจากเมลออนไลน์บอกว่าโดยปกติ เดเคอา จะขับเก๋งแอสตันมาตินมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์เตร่ไปมา แต่ช่วงนี้คงต้องจับแท็กซี่เป็นหลัก เพราะไม่ได้ต่ออายุทะเบียนรถและเสียภาษี เลยโดนจราจรแจกใบสั่ง แถมพันธนาการล้อหน้าไว้ เพื่อรอเจ้าของมาจ่ายค่าปรับ อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าว ก็ไม่ได้ทำให้โกวัย สามสิบ หัวเสียในการร่วมโต๊ะอาหารค่ำกับน้องๆในทีมที่ภัตตาคารไอวี่ เพราะใช้เวลาที่นั่นกว่า สามชั่วโมงครึ่ง นักเตะชุดใหญ่ตบเท้าเชื่อมสัมพันธ์ก่อนเปิดซีซั่น ทั้งพอป็อกบา เจดอนซานโช ลุคชอ เบรนดอนวิลเลียม และคนอื่นๆที่ไม่ถูกจับภาพมาได้ อันหนึ่ง เดเคอาร์ ไม่ใช่คนเดียวที่อิ่มท้องออกจากภัตตาคาร แล้วต้องมีธุระไปเคลียร์กับตำรวจจราจร เพราะลุคชอก็โดนใบสั่งแปะหน้ากระจกรถเช่นกัน เพราะจอดในที่จอดชั่วคราวนานเกินกว่ากำหนด นับเป็นบรรยากาศสังสรรค์ที่ไม่ได้เห็นมานานในยุคโควิดระบาด ก็หวังจะเป็นสัญญาณที่ดีก่อนเปิดสนามพบกับลีดส์สุดสัปดาห์นี้ ดาวิด ดีเคอาร์ ผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเชื่อมั่นว่าตนยังสามารถเล่นให้กับผีแดงไปได้อีกหลายปี ในด่านวัย สามสิบ ปีอยู่กับแมนยูมาครบ สิบ ปีแล้ว หลังจากที่เขาย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และลงเล่นให้ทีมไปแล้วกว่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นัดจากทุกรายการ อย่างไรก็ตามตอนนี้ตำแหน่งมือหนึ่งของเขาก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลังจากที่ดีนเฮเดอร์สันก้าวขึ้นมาแย่งตำแหน่งกับเขาได้อย่างสูสี ในด่านชาวสเปนให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการสโมสรว่า ผมอยู่กับสโมสรมาหลายปีแล้ว และต้องบอกเลยว่าผมภูมิใจมากๆ ที่ได้เล่นให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลาหลายฤดูกาล แต่คุณต้องอยู่กับปัจจุบัน ผมคิดว่าผมยังสามารถเล่นให้กับทีมได้อีกหลายปี ผมตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมยังรู้สึกว่าสภาพร่างกายตัวเองแข็งแกร่ง และผมอยากทำผลงานให้ออกมาดีด้วย ผมรู้สึกดีกับตัวเอง ผมมีความมั่นใจสูง ผมคิดว่านี่จะเป็นฤดูกาลที่สำคัญกับพวกเราทุกคน เปิดทีมรวม สิบเอ็ด นักเตะอังกฤษในแต่ละตำแหน่งที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุด โดยแมนซิตี้ติดโผสี่ราย ตามมาด้วยลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองคนเท่ากัน แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดจับจอห์นสโตนเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษต่อสัญญาออกไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการแล้ว ปะกะหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ ส่งผลให้เป็นกองหลังชาวเมืองผู้ดีที่ได้รับค่าจ้างมากที่สุดทันที สำหรับนักเตะอังกฤษที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดหากแยกเป็นแต่ละตำแหน่งทั้ง สิบเอ็ด คนมีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตัน หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แบ็คขวาคลายวอลเกอร์จากแมนซิตี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เซนเตอร์แบ็กจอห์นสโตนจากแมนซิตี้ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เซนเตอร์แบ็กแฮร์รี่แม็กควายจากแมนยูไนเต็ด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แบ็กซ้ายเบนชินเวลจากเชลซี หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์